นี่คือเศษขยะที่ผมเก็บมาแต่ผมจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสมบัติล้ำค่า ผมเอาขยะไปขายได้เงินมานิดหน่อย แต่ถ้าอยากซื้อบ้านแต่งงานกับภรรยาในฮ่องกงที่ดินแพงยิ่งกว่าทองคำน่าเหลือฝันไปเถอะ แต่ผมมันฉลาดไงผมเลยไปหาป้าคนที่เปิดโรงงานทำน็อตที่เซี่ยงไฮ้แล้วขอยืมเงินมา5 ล้าน ในที่สุดผมก็ซื้อห้องโลงศพขนาด0 ตารางเมตรห้องนี้ได้แล้ว แต่ด้วยพื้นที่ที่จำกัดแค่นี้ผมกับภรรยาต้องนอนกดตัวแบบนี้ทุกคืนปวดหลังปวดเอวไปหมด ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมตัดสินใจแล้วว่าจะต้อง renovate ใหม่ ขั้นตอนแรกผมรื้อหน้าต่างเก่าออกแล้วใช้เหล็กมาเชื่อมเป็นโครงสร้าง จากนั้นผมก็ไปยืมน็อตจากป้ามาอีกกองใหญ่เพื่อยึดโครงสร้างกับผนังให้แน่นหนา จากนั้นผมก็ปูพื้นด้วยไม้และติดตั้งหน้าต่างใหม่ ตอนนี้ผมก็ได้ห้องใหม่ในเมืองแล้ว แต่แค่นี้มันยังไม่พอ ภรรยาบ่นว่าปวดหลังทุกคืน ผมเลยไปยกฟูกที่นอนนุ่มๆของป้ามาแล้ว ติดผนังหุ้มเบาะกันกระแทกตอนนี้เราสองคนก็นอนสบายแล้ว จะทำกิจกรรมอะไรก็ไม่มีปัญหา แต่ห้องมันยังมีแค่เตียง ผมเลยตัดสินใจขยายพื้นที่เก็บของและห้องน้ำ ผมทำตู้เสื้อผ้าในมุมห้องมีที่แขวนเสื้อผ้าของพวกเราได้ครบแถมด้านล่างยังเก็บของจุกจิกของภรรยาได้อีกเพียบ ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีครัวผมก็เลยไปซื้อฟืนมาแล้วจุดไฟทำอาหารในห้องน้ำนี่แหละเห็นไหมครับ ใครบอกว่าห้องเล็กจะทำครัวไม่ได้ สุดท้ายผมก็ทำโต๊ะพับจากไม้ถ้ากางออกมาก็เป็นโต๊ะทำงาน อ่านหนังสือหรือจะกินข้าวกับภรรยาก็ได้พอใช้เสร็จก็พับเก็บไม่เปลืองพื้นที่ และนี่คือของเล่นชิ้นสุดท้ายของผม ผมติดตั้งโปรเจคเตอร์ที่ซ่อนอยู่บนผนังตอนนี้เราสามารถดูหนังฮอลลีวูดเรื่องโปรดได้ทุกเมื่อ เห็นไหมครับห้องโลงศพขนาด0 ตารางเมตร ก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นบ้านที่มีทุกอย่างได้เหมือน